อ๋อ นี่ครับ เบื้องหลังของบุญข้าวจี่ประจำปี หมู่ 12 บ้านตาล ตำบลโคกสี อำเภอสว่างแดนดินครับ นี่ก็กำลังจะแต่งผูกผ้าเพื่อความสวยงามนะครับ ของบุญข้าวจี่นะครับ นี่ครับ ก็จะสวยงามครับ บุญข้าวจี่นะครับ ข้าวจี่ใหญ่
ไปอุดรเด้อ ไปอุดรเด้อ
เอาแมว กลับบ้านเหรอ แมว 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 ยังไง ขวดจับมันไม่ได้ แมว แมว
แมว ยัง โอ้โห โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย